รายงานล่าสุดบอกว่าเวียดนามแซงไทยในฐานะที่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของนักท่องเที่ยวจีนแล้วนะคะ ข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์ตลาด BMI บอกว่าตั้งแต่ต้นปีถึงสิงหาคมที่ผ่านมายอดใช้จ่ายของนักท่องเที่ยว ที่เพิ่มขึ้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อน ทำให้เศรษฐกิจภายในของเวียดนามดีขึ้น ยอดค้าปลีกก็พุ่งสูงขึ้นถึง 51% และนักวิเคราะห์ก็ยังคาดการณ์ด้วยว่าเวียดนามจะยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึง 22.6 ล้านคน จะทำลายสถิติสูงสุดเดิมในปี 61 ที่ 18 ล้านคนนะคะ ถ้าไปดูกลุ่มที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน ตอนนี้ชาวจีนกว่า 40% ที่เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีความเป็นอิสระ ศึกษาข้อมูลมองหาประสบการณ์ที่แท้จริง ตัดภาพมาดูที่ไทย สถานการณ์แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลการท่องเที่ยว บอกว่า 8 เดือนแรกของปีนี้นะคะ ปริมาณที่นั่งบนเที่ยวบินขาเดียวจากจีนมายังไทยลดลงไป 11% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเหลือประมาณ 5.1 ล้านที่นั่ง ซึ่งตอนนี้อันที่จริงแล้วนักท่องเที่ยวจากจีนก็ยังเป็นกลุ่มตลาดที่ใหญ่ที่สุดของไทยนะคะ ซึ่งการลดลงของกลุ่มนี้ก็จะทำให้ภาพรวมนักท่องเที่ยวต่างชาติของไทยลดลงไปถึง 7%